สนับสนุนโดย เอ เจ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า สินค้าเกษตรปลอดภัย มองหาตราสัญลักษณ์ คิว กระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมพัฒนาที่ดิน มุ่งมั่นบรรเทาความเดือดร้อนให้กับเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า ด้วย สี่ โครงการหลัก โครงการ หนึ่ง ตำบล หนึ่ง กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ น้อมนำหลักเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแนวทางส่งเสริมการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ สร้างเกษตรกรรมยั่งยืน โครงการแหล่งน้ำในไร่นานอกเขตชลประทานหรือบ่อจิ๋ว เพิ่มประสิทธิภาพกักเก็บน้ำ บรรเทาปัญหาการขาดแคลนน้ำในฤดูแล้ง โครงการ Zoning by AgriMap ปรับเปลี่ยนการผลิตสินค้าเกษตรในพื้นที่ไม่เหมาะสม ไปสู่การผลิตสินค้าชนิดใหม่ที่เหมาะสมสอดคล้องกับพื้นที่ ลดต้นทุน เพิ่มรายได้ และโครงการเกษตรอินทรีย์ พี จี เอส ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เตรียมความพร้อมกลุ่มเกษตรกรในระบบการผลิตเกษตรอินทรีย์แบบมีส่วนร่วม สู่การรับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ พี จี เอส กรมพัฒนาที่ดิน ทีมดี ทีมพอดอ น้ำหนึ่งใจเดียวกันสู้ภัยโควิด สิบเก้า
กลับมาในช่วงนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปติดตามเกษตรกรในพื้นที่สปก.นะคะเขาได้เรียนรู้ถึงประโยชน์ และก็รวมไปถึงพัฒนาพื้นที่ในการทำการเกษตร เพื่อให้ได้รายได้ที่มั่นคง แล้วก็ยั่งยืนติดตามได้ในช่วงนี้ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ ผมพรชัยคำชูครับ เราอยู่ในพื้นที่คทชเสงครับ วันนี้เราจะพาไปดูพื้นที่นี้ทำอะไรกันบ้าง ผมจะพาไปดูครับ เชิญครับ ครับ ในพื้นที่เราครับ ผมจะแบ่งโซนนะครับ เป็นโซน โซนฟาร์มแพะนะครับ แล้วก็โซนท่องเที่ยวนะครับทำเป็นสวนผักตลาดผักนะครับ แล้วก็ฟาร์มหนูนาที่สปก.พาไปอบรมนะครับ แล้วก็คอกสัตว์ปีกคอกไก่บ้านนะครับแล้วบ่อปลาครับมาถึงสัตว์ปีกครับ สัตว์ปีกที่เรามีนะครับเป็นไก่บ้านนะครับ ไก่พื้นบ้านครับ มีเป็ดมีห่านนะครับที่อยู่ในนี้ เราสามารถนะครับมาแปรรูปเป็นเงินและแปรรูปเป็นอาหารได้ครับ
ซึ่งสามพื้นที่เนี้ย สองพันเก้าร้อย กว่าไร่เนี่ยนะฮะ นำมาจัด สามร้อยแปดสิบเก้า รายนะฮะ ตรงนี้เราก็ได้มีการจัดนะฮะ โดยผ่าน คณะอนุกรรมการนโยบายที่ดิน จังหวัดกาญจนบุรีนะฮะ พอจัดแล้วเนี่ยมีหน่วยงานปศุสัตว์เนี่ยเข้ามาดูแลนะครับ
เราก็มาปรับปรับปรุงแปลงที่ดินก่อนนะครับ จากพื้นที่หินนะครับ เดินด้วย สองขาสองมือนะครับเก็บเก็บจนกลายเป็นพื้นที่แบบนี้ครับโล่งๆแบบนี้ครับจนมาถึงปัจจุบันนี้นะครับแพะที่เหลืออยู่ประมาณนี้ครับเราปรับสายพันธุ์ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ อ่ะครับครับอีกหนึ่งสมาชิกแปลงนะครับพี่โตครับพี่โตสวัสดีครับ
สองไร่ครึ่ง ปลูกบ้านแล้วก็คอกไก่ คือเลี้ยงไก่พันธุ์พื้นเมืองด้วย แล้วก็ ก็จะมีพืชพวกด่างต่างๆ อีกประมาณ ยี่สิบ ตารางวา นอกนั้นก็จะเหลืออยู่สองไร่เต็ม เป็นพื้นที่ให้แพะเดินออกมากินอาหารด้านนอกได้ อยู่ในคอก ส่วนในคอกนี่จะประมาณสองงานครับ
นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ เราเรานำมาต่อยอดนะครับเป็นอาชีพไม้ประดับครับสวยๆงามๆครับราคาหลักหมื่นหลักแสนที่อยู่บ้านหลังนี้นะครับ เจ้าของบ้านรออยู่ข้างในครับเราไปดูกันครับ
ครับผม
นี่ครับเจ้าของสวนไม้งามนะครับราคาหลักหมื่นหลักแสนนะครับ
เอ่อทางสปกเนี่ยจัดสรรพื้นที่ให้ สองจุดห้า ไร่ครับผมในสภาพที่ เป็นพื้นหินแบบนี้ซึ่งผมผมชอบ แล้วก็เราก็มาดัดแปลงปรับสภาพพื้นที่ ให้เป็นประมาณให้ให้มันสวยตามธรรมชาติซึ่งเราจะไม่ดัดแปลงเขามากมายอะไรนะก็คือเรามีหินเราก็ใช้หินให้เกิดประโยชน์อ๋อทางสปกก็ได้มีโอกาสได้พาไปอบรม เรื่องการปลูกต้นไม้เรื่องอ่าการเพาะ ต้นไม้อย่างเงี้ยครับในเราก็ได้ไปเอาความรู้ตรงนั้นมามาปรับเปลี่ยน ใช้ให้เหมาะสมกับพื้นที่เรา อันนี้ต้องขอบคุณทางสปกด้วยครับผม
อีกหนึ่งแปลงครับในพื้นที่คอตทฉิงครับ ที่ปลูกผักผสมผสานนะครับ ปลูกลงรองแล้วปลูกผักบนดินนะครับไปเจอคุยกับเจ้าของแปลงครับ ครูสามารถสวัสดีครับ นี่คือเจ้าของแปลงครับปลูกผักผสมผสานนะครับ
หลังจากที่สปก.พาเราไป ไปดูผักยกพื้นนะครับ ผักยกพื้นนะเปลี่ยนดินเราก็ปลูกผักได้กินได้ผล แล้วในการทำนานะครับที่เนี่ยทำนาไม่ได้แน่นอนเพราะมันที่แห้งแล้งแต่เราก็ปรับเปลี่ยนวิธีการคือลงรอง ครับปลูกข้าวในรองวงบ่อซีเมนต์นะครับ
นี่คือจุดหนึ่งนะครับที่ผมจะพาเข้าไปดูนะครับ ศูนย์ฝึกอาชีพบ้านมั่นคงชนบทนะครับไปดูข้างในกันครับ อ่าสวัสดีท่านประธานครับ พี่ณรงค์ครับท่านประธานศูนย์ฝึกวิชาชีพครับเดี๋ยวให้พี่ณรงค์พาเข้าไปดูในศูนย์นะครับเชิญครับ
เขาก็จะมาแนะนำไม่งั้นก็เชิญ มีรถมารับให้ไปฝึกอบรม ที่ตามสถานที่ดูงาน ครับผมดีครับในชุมชนของสปก.เนี่ยจะได้มีอาชีพ เสริมได้มีรายได้เข้ามาอีก
สินค้าคุณภาพดีจากสหกรณ์การเกษตรเขตปฏิรูปที่ดินตำบลสิงห์จำกัด